โอเคก็วันนี้ก็สวัสดีครับ มาพบกับผม TCG grammy กันอีกแล้ว ทำไมมันติด slow ยังวะ วันนี้ก็มาทำคลิปการ์ดสักที สักที ซึ่งวันที่ 4 เนี่ย วันที่ 4 เนี่ย ไอ59 บาทของร้อยศูนย์กับสตาร์แจ็คก็จะมาแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ตรงนี้ ตรงนี้หน้าจอเลย เออ โอเค มันก็จะมาเลยใช่ไหม ก็คือวันงานแข่ง Battle Spirit พอดีก็ วันนั้นนะผมจะมี อาจจะมีผมมีคลิป vlog นะ ไปแข่งที่ซีคอนศรีนครินทร์วันศุกร์วันที่ 4 นี้ เสาร์อาทิตย์มันจะเสาร์มันจะแข่งแวนใช่ไหมแล้วก็อาทิตย์เป็นแข่งบัดดี้ซึ่งผมไปไม่ได้ อันนี้เสียดายมากเลย ติดทำงานอ่ะเออ ไปได้แค่วันศุกร์ก็จะมีแข่ง Battle Spirit ผมก็จะไปแข่งแค่ Battle Spirit นะ โอเค วันนี้มีน้อง request มานะว่า ให้ผมทำ deck ที่ผมมีทั้งหมด หรือว่าการ์ดที่ผมมีทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายมาทั้งหมดนะ ซึ่งมันเยอะพวกแบบเศษอะไรอะไรเงี้ย เออ มันเยอะก็เอาเท่าที่ดูได้ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะเป็น LD หลักของผมนะ เป็นเก่าแล้วแหละ เนี่ยมีโรยทะลงทะลอเนี่ย เก่าแล้ว เป็น LD ใครของ LD ของยุ่นนะ ของยุ่นนะ โอเค ก็จะมี deck อันนี้คือสล็อตที่ผมจะใส่ไปงานแข่งนะ ของวันศุกร์นี้ ซึ่งก็จะใส่ไปก็จะมีแบบอันนี้กล่องมิสกิเนาะ แล้วก็มี Battle Spirit เป็น deck เครื่องจักรกลนะ สีขาว ผมเล่น deck ขาวนะ โอเค แล้วก็ หนึ่ง deck แล้วนะ ผมวางไว้ตรงนี้ นี่ก็เป็น Decoder อิบุกิ อันนี้ก็จะเป็น Dragon สวายนี่ ก็จะมีสำรองนะ นี่ deck ก็จะเป็น Dragon สวายอ่ะสอง deck แล้ว โอ้ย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 อุบิเหตุครับแต่กี้มีอุบิเหตุชนขากล้องที ปิวเลย โอเค
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
สอง deck แล้ว จึ๊บ ผมจะวางไว้ตรงมุมซ้ายนะ โอเค แล้วก็มี deck นี่โอ้นี่อันนี้คือเก่ามาก ตั้งแต่บัดดี้ไฟภาคแรกอะผมซื้อไว้นานแล้วมาก ไม่รู้จำไม่ได้ว่าซื้อมาหรือว่าไปแข่งแล้วได้มา ก็จะเป็น deck แวนการ์ดนะ อันนี้เป็นทาจิคาเซะนะ ทาจิคาเซะ G สาย G สายไกล R นี่ก็จะเป็นแบบ G Zone โอเคสาม deck แล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล่องเม็ดคอนเนี่ย ผมชอบดราก้อนบอลไงก็ซื้อกล่องดราก้อนบอลมา แล้วก็เนี่ย อุ้ย ตก เป็นเม็ดคอนะ ผมใช้เป็นเม็ดคอเนี้ยแบบไปซื้อมา มันเป็นแบบเนี่ยใสๆอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเจมของสีขาวไง เดี๋ยวผมให้โฟกัสให้ดู เนี่ย เห็นไหม ไม่กล้องมันไม่โฟกัส โอเค ก็ แยกไปเนาะ ก็ไม่ อันนี้ผ่านไปแล้วเนาะกับ LD แรก นี่ก็เป็นกล่องเปล่าแหละ ไม่มีอะไร ใส่ sleeve ใส่ปกติไว้สำรอง โอเค เป็น sleeve สำรองนะไว้แบบใช้ฉุกเฉิน แล้วก็จะตัดมาที่ deck ต่อไป เป็น Dragon Eye นะ Dragon Eye สายที่ผมจัดไว้ที่ลงคลิปไว้เลยแต่จะมีปรับไว้นิดหน่อยนะ เอานึกว่าลืมอัดแล้ว โอ้โห เสียวมาก เสียว
Nope.
deck ต่อไป อันนี้เป็น LD ยุ่นนะ ซึ่งผมแข่งชนะบัดดี้ยุ่นเมื่อ ปีกว่าแล้วอะ ปี2ปีแล้วอะตั้งแต่บัดดี้ไฟเอ็กอะบัดดี้ไฟเอ็กของภาษาญี่ปุ่นเพิ่งออกอะผมก็แข่ง ผมตอนนั้นผมเล่นบัดดี้ยุ่นอยู่นะ คือบัดดี้ภาษาญี่ปุ่น ตอนนั้นผมเล่นแล้วก็ได้แชมป์ร้านมาก็ได้เป็น กล่องตัวนี้ แล้วก็เป็นไอ้ Live Counter Winner Special Edition แต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหนแหละ เสียดาย เสียดาย ก็เป็น deck ร้อยอสูรนะ เพิ่งจัด deck ใหม่เลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำคลิปสักที คลิป VS อ่ะ เพื่อนไม่ โอ้โห ไม่ติดมันแบบติดงานกันช่วงนี้แบบเรียนหนักใช่ไหม ไอ้เติ้ลไอ้แฮมอ่ะมันก็เสือกเรียนหนัก มันก็ไม่ค่อยมาอยากมาทำมันติดงานนั่นแหละแล้วก็ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ทำแล้วก็ ทำพวกคลิปที่มันทำคนเดียวได้ก็คือพวกคลิป figure ไปก่อนนะ นี่ก็จะมี 1 2 3 4 มี5 deck แล้วนะ ก็น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะมีอยู่5 deck เนี่ยตอนเนี้ย เพราะว่าผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าเล่นเยอะมันเสียตังค์เยอะ แล้วก็อนาคตผมก็จะเล่น Ancient ของภาคชินนะ ภาคชินผมจะเล่น Ancient สาย Max Dragon กับ Genesis Dragon นะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่น D Share หรือว่า Blood Dragon ดี Buddy Eye อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องแบบยังไงเขาเรียกอะไร ก็จะเป็นกล่องเก็บอะไรนะนี่ปกติ อันนี้ก็กล่องไร้สาระทั่วไป มันเป็นพวกเก็บเนี่ย พวกอะไรทาจิคาเซ่เนี่ย เนี่ย เกรดทรงเกรดศูนย์อะไรเนี่ยก็ใส่ อันนี้ก็เศษบัดดี้นิดๆหน่อยๆ ก็เก็บไว้เผื่อได้ใช้อะไรประมาณเนี้ยครับ โอเค ก็มีเศษ sleeve sleeve ไททัน sleeve ใคร sleeve เคียวยะ ก็ใส่กล่องไว้ แล้วก็ อะไรอีกอะ มีนี่อีก โอ้ แต่กล่องนี้กล่องใหญ่มาก หนักมาก ชึบ ใหญ่มากอะ พุบ เปิดมา เต็มเลย ไอ้กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ ไอ้กล่องนี้เป็นกล่อง sleeve เปล่าๆ ไม่มีอะไร เนี่ยล้วนๆเนี่ยคือ Battle Spirit หมดเลยนะดู เป็นภาษีขาวหมดเลยนะ แล้วมันจะมีสีแดงหน่อยเพราะ มันมีมังกรดินภาคเก่าแล้วก็มี deck Deleter 49อ่ะผมก็ไม่อยากเล่นนะมันกระจอกไป เนี่ย Deleter 49ก็ไม่ได้จัด deck เล่น ตอนนี้แวนก็เล่นแค่ทาจิคาเซตเนี่ย พวก Battle เนี่ยก็จะมีสีขาวเนี่ยเห็นไหมมีม่วงไอ้ม่วงนี่คือสายกอเซกนะ สายผสมสีอ่ะแต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นขาวล้วนนะเนี่ย ดู เนี่ยมันขาวล้วนเห็นไหม ไอ้สีเหลืองนี่คือ ultimate นะเป็นการ์ดชนิดใหม่ของ Battle ถ้าใครแบบอาจจะคิดว่าเป็นสีเหลืองไม่ใช่นะ เป็นสีขาวนี่แหละ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมบอกเลยผมเคยเล่นยุ่นจริงๆเนี่ย Purgatory Knight ตั้งแต่ Purgatory Knight เป็นยุ่นอ่ะ ผมซื้อผมแบบได้ทันมานะเนี่ยฟอย นี่ก็เยเกอร์ยุ่นนะ deck ผมได้มาจากเพื่อนเพื่อนให้มาอันเนี้ย เพราะช่วงนั้นผมเล่นสวายุ่นไงแล้วก็เพื่อนก็เล่นยุ่นเหมือนกันแล้วก็มันก็เลิกเล่นแล้วมันก็เอาให้ผม เนี่ยเป็นเยเกอร์ยุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหมดเลย นี่เห็นไหม โอเค ก็ มีกล่องนึงมีกล่องนึงจะจบคลิปอยู่แล้วตอนแรก มีกล่องนึง ชึบปิดไปหนักมากกล่องนี้ กล่องสุดท้าย นี่ก็ ไม่ใช่แท็บเล็ตเลยหรอกก็เป็น อะไหล่ buddy ของเรานั่นเอง อันนี้จะเป็นกล่องของพวก Dragon นะพวก Dragon พวก100เนี่ยผมจะใส่พวกเสริมพวกไอสวายเนี่ยเห็นไหมมีของ100เนี่ยมีธง ที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยเก็บเอาไว้เยอะเยอะเลยแหละ เนี่ยพวก ulti อะไรพวกเนี้ยพวก ulti มันก็คือไม้ตายนะผมเรียกว่า ulti impact อะไร เนี่ยพวกของไม่ได้ใช้ Into the Future โล่ฟ้าโล่ดำ การ์ดฮิวเลือดบางใบมันไม่ได้ใส่ใน deck ไงผมก็เอามาเป็นอะไรไว้เผื่อได้ใช้เนี่ยวัฏจักรมังกรไว้ชาร์จ gauge item มีเหลือครับ ถมเถ มันจะมีพวกของเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูหน่อย เนี่ยเห็นไหม พวกของ Dragon เนี่ยฟึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีเยอะอยู่นั่นเนี่ยผมมีแบบอะไรบางใบนี่มีซ้ำ7-8 ใบเลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีเยอะไว้ทำไมเหมือนกันเห็นไหม เนี่ย มีเยอะแบบมันเยอะมากอะ จริงมีเยอะกว่านี้นะแต่แบบช่วงนั้นเก็บทิ้งไปเยอะแล้ว ไม่น่าเก็บทิ้งเหมือนกันเสียดาย เสียดายมากๆเลย โอเคครับก็ครบแล้วเนาะตอนนี้ก็สรุปก็คือมีอยู่5 deck 5 deck หลักๆนี่เองก็อาจจะเพิ่มมาในอนาคตนะ ช่วงนี้ผมอาจจะพักๆหน่อย ซื้อ figure เยอะมากช่วงนี้เงินก็แบบ มีรายจ่ายเยอะมากนะช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ฝนตกบ่อยฝนตกเกือบทุกวันเลยในกรุงเทพไม่รู้ว่าต่างจังหวัดตกเหมือนกันหรือเปล่านะก็รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็มีงานวันที่4 5ใช่ปะ4 5 6 7มีวันที่7ด้วยก็ที่ซีคอนศรีนครินทร์ไปเจอกันได้นะผมไปวันศุกร์วันที่4ไปแข่ง Battle Spirit ก็ เจอกันได้ทักทายกันได้เจอก็ทักทายกันได้ สวัสดีครับไปแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บ